ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็คือป้าย display นะครับ ที่เป็น ตัวเลขสูง 4 นิ้ว 2 บรรทัด บรรทัดละ 4 หลักนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสินค้าเฉพาะกิจที่ลูกค้าสั่งเฉพาะนะฮะ จะไม่ใช่สินค้ารุ่นปกติของเรา ซึ่ง จะรับข้อมูลผ่าน RS485 ModBus นะครับทีนี้เดี๋ยวให้ดูภายในก่อนนะครับ ภายในเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น 2 ชุดนะครับ ก็คือชุดบรรทัดบนกับบรรทัดล่างนั่นเองนะแล้วก็มี supply เท่านั้นเองนะครับ การต่อ RS485 เนี่ยก็อันนี้ผมต่อทดลองนะครับ สายสีเหลืองขาวเนี่ยก็คือต้องต่อเข้ากับ 2 ขั้วนะครับ ส่วน supply อันนี้ 12 โวลต์ก็มาจากตัว power supply อยู่แล้วนะครับโอเค แต่นี้มันก็แยกเป็นเหมือนกับเป็น 2 บรรทัดอิสระจากกันนั่นเองนะครับ ก็คือมีการตั้ง address ของ slave ID ได้นะครับ อันนี้จะบอกวิธีการตั้ง address นะครับ ซึ่งก็คือ dip switch เนี่ยมันจะมีหมายเลข 1 2 3 4 นะครับ ก็ไล่ไปอย่างนี้นะฮะ 8 4 2 1 อันนี้อาจจะดูกลับหัวนิดหนึ่งนะครับ 8 4 2 1 นะอย่างอันเนี้ยถ้าตัวนี้ on ก็คือเป็นเท่ากับ address 2 นะครับ ก็คือ 8421 นะครับ หรือยกตัวอย่างเช่นก็คือเอา 8421 นี้มาบวกกัน ถ้าผมเอานี้ขึ้นนะครับ ก็จะกลายเป็น2บวก1ก็จะกลายเป็น address 3นะ หรือถ้าเอานี้ขึ้น นะครับ 8421 ก็คือ4บวก2บวก1นะครับ ก็จะกลายเป็น address หมายเลข 7 นั่นเองนะครับ วิธีนี้ก็ทำให้ ตั้งได้ถึง 16 address นะครับ0ถึง 15 ซึ่งจริงๆก็คือเริ่มจาก1นะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ตัวนี้ผมตั้งเป็นทดลองเป็น 2 ไว้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ถ้าตัวนี้ขึ้นก็คือเป็น 1 นะครับ 8421คณะบรรทัดบนก็เป็น slave ID 1 บรรทัดล่างก็เป็น slave ID 2 นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะเปิดเครื่องแล้วก็ลองให้ดูแล้วก็ ดูจากโปรแกรมบนคอมนะครับว่าส่งเป็น Modbus มาก็ได้ อันนี้ก็จะสว่างนะ โอเค อันนี้ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลอะไรนะครับ ทีนี้ถ้าผมจะส่งจากคอมมาปุ๊บเนี่ย มันจะส่งข้อมูลเข้ามาก็จะขึ้นละเป็นตัวเลขเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8นะมาดูตรงคอมนิดนึงนะครับ ผมใช้โปรแกรม Modbus Poll ธรรมดานะครับ ซึ่งก็คือเนี่ยจะเห็นว่ามันก็ส่งข้อมูลมานะครับ โดยที่ slave ID 1 ส่งเป็น 1 2 3 4 ใช่ไหมครับ แล้วก็ slave ID 2 เนี่ยตัวนี้นะฮะ ก็ส่งเป็น 5 6 7 8 นะครับ อันนี้ผมจะลองเปลี่ยนข้อมูลดูตรงนี้นะครับ1 2 4 ผมจะลองใส่เป็นค่าติดลบดูแล้วกันนะ จะได้ชัดเจน ลบ 55 ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ ส่วนตรงนี้ ผมจะใส่เป็น นะ ลบ 789 นะครับ ก็ได้นะครับ โอเค นี้ถ้ามาดูที่จอก็จะเห็นว่ามันก็เปลี่ยนเป็นค่าไปแล้วนะครับลบ55 กับลบ789 นะครับ format ในการส่งเนี่ย อันนี้จะทำเป็น รายละเอียดเป็นหน้านี้ไว้ให้นะครับ แล้วก็ format ก็จะใช้ฟังก์ชัน 06 นะฮะ แล้วก็ Data address ก็จะเป็น 0 เสมอ ส่วน Data ที่ส่งมาเป็นข้อมูลเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลแบบ integer 16 บิต นะครับ อันนี้ก็เป็น format มาตรฐานของ Modbus ทั่วๆไปอยู่แล้ว แล้วก็เราก็จะ fix นะฮะ RS485 baud rate 9600 N81 นะครับ อันนี้ก็ปรับตามตรงนี้เพื่อให้ส่ง ข้อมูลมาได้ถูกต้องนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะมาให้ดูกรณีพิเศษนิดนึงที่มันสามารถตั้งรายละเอียดได้มากขึ้นนะครับนะย้อนกลับมาตรงนี้นะครับ ตัวบอร์ดเนี่ย ทั้งบรรทัดบนบรรทัดล่างมันจะมีปุ่มกดตรงนี้ด้วยนะครับ มี 3 ปุ่มตรงนี้นะผมขอเรียกเนื้อปุ่มบนนะครับปุ่มกลางแล้วก็ปุ่มล่างนะซึ่งการกดเนี่ยมันจะช่วยในการตั้งคุณสมบัติต่างๆ ไปด้วย อันนี้เราต้องดูที่จอนะครับส่วนผมกดปุ่มบนนะครับ ปุ่มบนเนี่ย จริงๆตัวฟังก์ชันเนี่ยทำไว้สำหรับเลข 5 หลักได้นะครับสอดคล้องกับ integer ถ้าผมกดปุ่มบนสังเกตนะครับ มันจะกลายเป็นมีศูนย์ข้างหน้าละนะแล้วเลขลบเนี่ยจะไปอยู่หลักหนึ่งซึ่งตรงนี้จะมองไม่เห็นนะครับ แต่กรณีถ้าเป็นตัวเลขที่ไม่ใช่ค่าลบเนี่ยสมมติว่า 1 2 3เนี่ยกดปุ่มบนเนี่ยก็จะกลายเป็นมีศูนย์ข้างหน้าหรือไม่มีศูนย์ข้างหน้า นะครับในลักษณะนี้ โอเค นะครับ ส่วนปุ่มกลางเนี่ย จะเป็นการกำหนดจุด นะอันนี้ก็คือใส่จุดเข้าไปดื้อๆเลยนะครับแล้วมันก็จะปรับให้ตามความเหมาะสมด้วยนะทั้งหมดเช่นเดียวกันได้ 5 หลักนะครับ ถ้ากดมาถึงตรงนี้ก็แปลว่าอันนี้ก็คือไม่มีจุดนะครับเพราะบางทีลูกค้าอาจจะค่าต่างๆ มันอาจจะมีทศนิยมหรือเปล่า ก็สามารถใส่จุดเข้าไปได้นะครับ ส่วนปุ่มล่างเนี่ยก็เป็นเรื่องของข้อมูลแบบ unsigned หรือ sign นะครับอันนี้ก็คือเป็น sign ก็คือมีค่าบวกค่าลบนะอันนี้ผมจะตั้งเป็นค่าบวกค่าลบไว้ให้ เพราะว่าเนื่องจาก 4 หลักเนี่ยมันสูงสุดก็คือ 9999 ต่ำสุดก็คือลบ 999 ถ้าหมายถึงว่าถ้าให้มองเห็นด้วยนะฮะ เพราะนั้นก็เลยตั้งเป็นอย่างนี้ไว้นะครอบคลุมได้ทั่ว แต่ถ้าเรากดปุ่มล่างเนี่ยสมมติมันเป็น unsigned นะฮะก็คือไม่มีเครื่องหมายลบเนี่ยมันก็จะกลายเป็นข้อมูลอีกแบบหนึ่งไปเลย นะก็คือสูงสุด 65535 อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ ก็เป็นค่าแบบ unsigned ไป แต่ถ้าเรากดเป็น sign เนี่ยก็คือเป็นค่าลบแล้วก็ค่าบวก นะครับเช่นเดียวกันบอร์ดล่างก็เหมือนกันนะฮะทำนองเดียวกัน 3 ปุ่มนี้ก็สามารถตั้งได้ นะนี่ก็ลูกค้าก็สามารถไปปรับแต่งได้เองตามการใช้งานนะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานป้าย display รับ RS485 ModBus RTU ครับ